สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ คุณตาขยันมาก น่าวตาโซ่แกสิ
Kun
ไม่อยู่บ้านยายสนไม่อยู่บ้านห้าวัน
iso, iso kala mennessä käydä.
ยายสนไม่ดูยายสนไม่อยู่บ้านห้าวันกลับมา
Väänti kää.
คุณตาเกิดอุบัติเหตุค่ะ เดี๋ยวจะเล่าสู่ฟังว่าไปเจอตรงไหนมา ดูมือนี้สิค่ะ บวมฉึ่งเลย Onko sattuu?
Mm.
Perotti on vähän
Nyt noin.
joo vahinko jotakin. Se menee mitä onko
Porakoneella jäähän reikiä.
niin sitten miten tapahtuu?
Väänti minun käen nurin.
Oho, joo.
นี่แหละค่ะฝรั่งชนบทขยันจริงๆไม่ยอมอยู่สุข อันนี้ขนาดมือแกบวมอยู่นะคะแกก็เห็นขับอยู่นี่จะเอารถมาเก็บค่ะ แกบอกให้หลบนะให้ยายสนหลบตรงนู้นแกจะเอารถเข้า ในแม่น้ำที่เป็นน้ำแข็งที่เราเคยขับรถไปน่ะไปไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแกจะเอามาเก็บตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวแกจะถอยมาตรงนี้แกบอกให้หลบตรงนี้นะแกจะถอยได้ไหม เพราะว่าหิมะมันถ้าว่าหิมะมันไม่หนามันก็จะขับยากนิดนึงหรอกค่ะแกก็จะขับยากนิดนึง เพราะว่าตรงนี้ข้างล่างมันเป็นไอ้พวกกิ่งไม้นะคะ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อด้วย อันนี้จะเป็นโรงเก็บฟืนของพวกเราค่ะสำหรับพี่ๆน้องๆเคยเข้ามาประจำก็อาจจะเห็นแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะเพราะว่าหิมะมันเริ่มละลายแล้วคุณตาก็มาย่ำนะคะเพราะว่ามันข้างล่างมันเป็นพวกหญ้านะคะ แต่ตรงชายคานี่ก็ยังสูงอยู่เลย
Joo, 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 minä tiedän.
คุณตาก็เรียกบอกให้ยายสนหลบ
ตาบอกว่าให้หลบอย่ามาอยู่ยืนอยู่ตรงนี้ฉันจะถอย รู้แล้วจ้ารู้แล้วจ้า
เราสองตายายก็จะใช้ชีวิตกันอยู่แบบนี้แหละค่ะ
รู้ไหมเนาะ
เดี๋ยวถ้าฤดูร้อนจริงๆผลไม้สุกก็ไม่เคยได้อยู่บ้านนะคะ
ตาขยันมากค่ะ
แม้แต่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยคุณตาระวัง จะทำกับข้าวกินพวกเราก็ยังไม่ค่อยมีเวลาเลยค่ะ ขนาดหนาวๆก็ยังไม่อยู่สุขกัน จะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ เราก็ต้องอยู่กับเขาให้ได้หนาวก็ต้องอยู่ให้ได้ คุณตาก็จะถอยยากนิดนึง ที่มันแคบแล้วทีนี้ไอ้ตรงนี้นะคะมันมันนุ่มรถมันยังวิ่งไม่ได้ อันนี้ก็จะเป็นพวกเรือค่ะพวกเรือเอาไว้สำหรับหน้าร้อนฤดูร้อนออกไปหาปลานั่นเองค่ะ กองฟืนของพวกเราก็อื้อหือเหลือตรงนี้ จะใช้ได้ประมาณอีกฤดูหนาวหน้าแค่นั้นเองค่ะ คุณตาขยับสองรอบสามรอบแล้วค่ะ ก็รุ้นด้วยกันค่ะ มันจะเข้ายากนิดนึง เพราะว่าความการลื่นไหลมันไม่ดีนั่นเองค่ะ
Aika kylmä. On. Aurinko paistaa, mutta on kylmä.
Tähän jätetään kesätelolle.
Joo. คุณตาบอกต้องเก็บไว้ตรงนี้ ตลอดทั้ง ฤดูร้อน พี่น้องจ๊ะ วันนี้เป็นวันที่ สิบหก เมษายนเด้อที่ยายสนถ่ายทำเนี่ยทำไมถึงบอกวันที่ มันยังหนาวอยู่เลยค่ะ ทุกปีมันไม่หนาวแบบนี้ค่ะ ตอนนี้หนาวมาก หิมะก็ละลายเป็นบางส่วนแล้วค่ะ แต่ก็ยังหนาวอยู่ค่ะ ติดลบเจ็ดตื่นมาเมื่อเช้าติดลบเก้าลบเจ็ดค่ะ หนาวหนาว คุณตาเป็นคนขยันมากค่ะ อันนี้ก็เรือ อันนี้จะเป็นเรือสำหรับฤดูร้อนของพวกเราเนาะค่ะเนาะไปตกเบ็ดตกปลา อันนี้ไปหาปลา อันนู้นก็กองฟืนพี่น้องเอ้ยฟืนตั้งเยอะตั้งแยะฟืนยายสน ไม่ได้กลับไทยฟืนเกือบหมดกองเลย ทำไมถึงบอกว่าฟืนเกือบหมดกอง ทุกปีไปไทยเราไม่ได้ ไม่ได้อยู่นี่เนาะค่ะเนาะก็ไม่ได้สุมเยอะเราก็ฟืนเราก็ประหยัดอีก แต่ทีนี้น่ะ ฟืนจะหมดแล้วเดี๋ยวจะได้หาฟืนอีก โอ้ยพี่น้อง คุณตาก็ขยันมาก เห็นเมื่อกี้นี่แหละค่ะยายสนไม่อยู่บ้านห้าวันกลับมาแล้วเด้อค่ะ พี่ๆน้องๆสำหรับคนไหนที่ว่าเข้ามาชมประจำเด้อค่ะเด้อ เพราะว่ายายสนไปเข้าคอร์ส ไอ้ฟื้นฟูกายภาพห้าวันกลับมาคุณตา เกิดมือบวมฉึงเลยค่ะยายสนก็ตกใจ อุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะแกก็ไม่บอกยายสนนี่นะแกขยันมากเห็นไหมนี่แกก็ซ่อมเองพวกรถตัดหญ้าหิมะยังไม่ละลายเลยแกก็มาเตรียมแล้วค่ะ แกก็เตรียมเอามาเช็คเอามาล้างของแกแล้วค่ะ
ยายสนก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่พี่ๆน้องๆได้ให้กำลังใจยายสนเสมอมาดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ